สวัสดีฮะชาว Beach Buggy Racing นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมเช่นเคยนะคังคกปีศาจปีศาจคังคกนั่นเองวันนี้ก็นะ จะมาเล่นเจ้าไรโน่นะผู้ชมนะ ถ้าเรียกชื่อผิดก็ต้องขออภัยนะ นะ ถ้าแปลเป็นไทยก็แรดนั่นเองอะเป็นแรดนะฮะผู้ชมอะผมไปแปลอย่างนี้มันก็เป็นอย่างนี้นะฮะ ก็นะฮะเป็นรถที่มีความเป็นแท้งนะสูงอยู่นะผู้ชม แต่ก็ไม่ไม่ค่อยข้างสมบูรณ์นะ เกือบจะเต็มนะแต่ก็ไม่เต็มนะและอีก นิดเดียวเองแล้วก็ ลองมาก็จะเป็นความเร็วนะ แล้วก็การควบคุมนะ ต่ำสุดก็อัตราเร่งนะฮะ นะครับ อัตราเร่งก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่ ต่ำสุดกว่าเพื่อนนะฮะ วันนี้ก็ไลแลนี่เนาะฮะนะใส่ skin ด้วยฮะ ใส่ skin กับไม่ใส่ skin มันก็พอๆเท่ากันนะฮะ แต่อันนี้จะสวยกว่านะ <laughs> สีแดงก็นะแซบๆเลยนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงปัญหา ผู้เล่นหน้าใหม่นะฮะ ที่พบเจอหรือว่าผู้ที่แบบว่ากำลังจะโหลดเกมนี้มาเล่นนะฮะ ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้ก็ดูคลิปนี้นะฮะ นิดหนึ่งก็ยังดีนะฮะ มันมีวิธีแก้ที่ต้องเจอบ่อยอะกับเกมนี้ก็โฆษณาเด้งออกมานั่นเองอะ สำหรับผู้เล่นหน้าใหม่นั่นเองนะฮะ ก่อนอื่นนะฮะเราโหลดเกมนี้เสร็จปุ๊บเราก็แค่ เข้ามานะผู้ชมเข้ามาในเกมปุ๊บแล้วก็เราก็ปิดเน็ตนะผู้ชมนะตอนเข้าเกมมันต้องใช้เน็ตเนาะตอนเข้ามาอยู่ในเกมเราก็ปิดเน็ตนะการปิดเน็ตนี่ช่วยให้แบบว่าไม่ให้โฆษณาฮะ เด้งเข้ามานะเข้ามาแทรกนะกับการเล่นของเรานั่นเองนะฮะ ข้อดีคือนะฮะ ข้อดีคือเราจะได้เล่นด่านพวกนี้นะฮะ ได้ต่อเนื่องครับผู้ชมแบบไม่มีโฆษณามากวนใจถ้าเล่นตรงนี้มันไม่ใช้เน็ตนะผู้ชมนะเล่นในด่านพวกนี้มันไม่ใช้เน็ตเลยถ้าเราเข้าไปอยู่ในเกมนะแล้วก็ปิด ปิดเน็ตแล้วก็เข้าไปเล่นแล้วนั่นแหละมันจะไม่ใช้เน็ตเนาะถือว่าเล่นได้นะฮะ ข้อเสียนี่มันก็จะเป็นตรงนี้นะผู้ชมนะถ้าเราไม่มีเน็ตถ้าเราไม่เชื่อมต่อกับเน็ตมันก็จะเล่นทัวร์นาเมนต์พวกนี้ไม่ได้นะผู้ชมนะเพราะว่าทัวร์นาเมนต์พวกนี้มันก็ใช้เน็ตนั่นเอง ฮะ ที่ผมเล่นพวกนี้ผมก็ดูวิดีโอแหละนะ แล้วก็ บางทีก็ใช้คริสตัลนั่นเองอะอีเวนต์ประจำวันเนี่ยก็ ไม่ต้องเล่นกับเน็ตก็ได้ฮะก็ได้นะเนี่ย อีเวนต์หมุนสล็อตประจำวันเนี่ย แล้วก็พวกนี้ก็ซื้อได้ฮะถึงแม้เราไม่มีเน็ตเราไม่ได้เชื่อมต่อกับเน็ตเราก็ซื้อไอ้พวกนี้ได้เหมือนกันนะ ไปะเดี๋ยวก็จะมาเริ่มเล่นกันเลยฮะนี่แหละปัญหาที่ต้องเจอนะฮะก็ประมาณนี้นะ แต่ของผมนี่ก็ไม่มีโฆษณาเด้งนะถึงแม้ว่าเปิดเน็ตก็แล้วแต่นะโฆษณาก็ไม่ มาแทรกนะฮะ เวลาเล่นในแต่ละตาในด่านพวกนี้ ในแต่ละตาโฆษณาก็จะไม่แทรกเข้ามานะฮะ คือผมก็ได้จะเติมอะไรไปด้วยแหละเออเติมซื้อพวกอะไรพวกเนี้ย ของในกรุงในเกมนะฮะโฆษณามันก็ไม่เด้งออกมาแล้ว ส่วนมากจะไม่เจอนะฮะ อีก ไอ ดี ของผมนี่เจอนะผู้ชมผมมีสอง ไอ ดี ใช่ไหมล่ะอีก ไอ ดี หนึ่งเวลา เวลาเข้ามาเล่นในด่านตรงนี้ก็ต้องดูโฆษณานะผู้ชมแต่ ไอ ดี นี้มันไม่ฮะ เพราะว่า ไอ ดี นี้มันผมซื้อเนาะผมซื้อเติมซื้อรถอะไรพวกนี้เติมซื้อรถเติมซื้อเพจอะไรพวกนี้ มันก็เลยไม่ไม่มีโฆษณาเลยฮะ เอาดิมาลุยเลยไล่เลยนี่ ไม่ สวยจังหวะนี้ฮะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ปัญหาผู้เล่น ที่พบเจอผู้เล่นหน้าใหม่ฮะ คุณก็ใช้วิธีนี้ก็แล้วกันนะฮะช่วยได้นะครับ อ่ะ ลุยเลย โชว์ความเป็นแรดหน่อยดิฮะไรโน่ เก่งไม่ใช่เหรอ ไอ รถคันนี้ถือว่า พอใช้ได้ฮะพอใช้ได้ เรียบร้อย ที่หนึ่ง เห็นไหมเวลาเรากดปุ๊บกว่าจะได้เล่นแม่งโฆษณาเด้งออกมาละ นะฮะปัญหาที่เจอนะฮะผู้เล่นใหม่นะ เวลาเราเล่นตานี้จบปุ๊บโฆษณาก็เด้งออกมาเนี่ย มันลำบากนะฮะ สำหรับผู้เล่นหน้าใหม่นะฮะเล่นไปเรื่อยๆฮะแล้วก็คุณลองเติม เติมซื้อเพชรเนี่ย เติมซื้อเพชรนะมันก็จะช่วยได้อยู่ฮะมันจะช่วยการแบบว่าปลดล็อกแบบว่าไม่ให้โฆษณาเด้งมั้งของผม ไม่เป็นนะผู้ชมมาเมื่อก่อนโฆษณามันจะไม่มีนะเมื่อก่อนเกมเนี้ย หลังๆมาแม่งเจอโฆษณาเลยฮะ ไอ ดี ไอ ดี ไอ ดี อีกอันผมนะ ไอ ดี นี้แม่งไม่มีโฆษณาแล้วถึงแม้ว่าจะเชื่อมต่อเน็ตนะ ไปเลย โฆษณาจะออกมาได้ก็ต่อเมื่อทัวร์นาเมนต์เท่านั้นนะผู้ชมนะไปดูทัวร์นาเมนต์เออไปเล่นทัวร์นาเมนต์เพื่อที่จะ ดูโฆษณานั่นเองเพื่อเพื่อที่จะได้ลงแข่ง ก็แค่นั้นแหละ ไปลุยเลย ด่านนี้จบเกมไวนะฮะเหมาะสำหรับการปั๊มเวลนะ ของผมก็นะฮะ หนึ่งล้านละหนึ่งล้านสามแสนนะ <laughs> กว่าจะสะสมได้แม่งนะ อีกนานนะ ไป ด่านแมคเคลลี่นะฮะ นี่คงน่าจะเป็นด่านที่แบบว่าด่านปิดยุคของโจรสลัดแล้วมั้งของเจ้าแมคเคลลี่นะเรือพังหมดเลยฮะยับเยินนะ ไปแล้วฮะ ลุยลุยลุย โดนนำไปหมดแล้วผู้ชมมา เอาว่ะ อย่างตึงฮะรอบนี้อย่างตึง ไป ควบคุมได้ง่ายอยู่นะผู้ชมมาควบคุมง่ายการควบคุมกับ ความเร็วนี่ก็พอๆเท่ากันนะผู้ชมมา ต่ำสุดก็อัตราเร่งนี่แหละอัตราเหยียบเร่ง ไป อืม เอ ไอ ซะด้วยครับบิดบอร์ดนะอันติโคตรแม่งนะ ตังหงิดตังหงิดว่ะ ระเบิดเลยไหมล่ะ ไปลุยเลย เปิดอันติแล้วฮะเห็นไหมทุ่งลาเวนเดอร์ skin ของมันเจ๋งนะ skin ตัวละครตัวนี้ skin เปลี่ยน ulti ก็ ย้อมสีเปลี่ยนไปด้วยฮะถือว่าเท่นะ ไล ไลแลนี่นะตัวเนี้ย แล้วก็มิกะก็เช่นกันนะมอนเตอร์ก็โดนเปลี่ยนไป ไป เอ๊ดื้อจังหวะเฮ้ยไอตัวเนี้ย เป็น เอ ไอ ที่ฟัดเหวี่ยงนะสู้ฟัดเหวี่ยงตลอดเลย เออไอพวกนี้แม่งลำบากลำบนที่หนึ่งที โอ้โหที่สองเว้ย ถือว่าใช้ได้ พอใช้ได้นะพอใช้ได้ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผู้ชมก็เล่นด่านพวกนี้นะฮะมาเล่นพวกเก็บเวลพวกนี้อัดคลิปแล้วก็พูดถึง กับการแบบว่า เล่นเกมนี้แบบไร้โฆษณานั่นเองเนาะ ก็จะ เป็นอย่างที่ได้บอกไปเมื่อกี้นะครับ ปิดเน็ตก็แค่นั้น ถ้าแบบอยากเล่นทัวร์นาเมนต์ปุ๊บก็กดดูโฆษณาเปิดเน็ตกดดูโฆษณาแค่นั้นแหละครับผู้ชม เปิดเน็ตนะแล้วก็กดดูโฆษณาเพื่อเล่นทัวร์นาเมนต์ ง่ายๆครับ เกมนี้มันก็จะรี reset นะเข้าสู่วันใหม่ก็ในเวลาของไทยนี่ก็ประมาณสามโมงอะสามโมงเย็น สามโมงตรง นะสามโมงสิบห้านะ สิบห้าเด้เด้สิบห้าไปจังหวะนี้ โอ้ ไม่ทันไรพี่แกก็เปิดไปแล้วฮะ Girl นะเธออะไรนะ ด็อกเกิลด็อกเกิลนะผบโนวาผบโนวานั่นเองอะนักบินนะ ไปจังหวะนี้ไอ้ พุ่งไปเลยลูก มา ถึงจะมาช้าแต่ก็มานะครับ ไปเลยไรโน่ เราเชื่อมั่นในตัวนายฮะ เอ๊ะกวนใจว่ะเฮ้ย อืมโอเคฮะก็จะประมาณนี้นะผู้ชมนะ โอเคฮะเล่นวันนี้ก็แค่นี้เองฮะผู้ชมอันนี้ก็มาอัดคลิปแบบว่าเพื่อเคลื่อนไหวเออในการทำคลิปก็แค่นั้นเอง นะโอ้โห เป็นรถที่เท่นะผู้ชมรถคลาสสิกซะด้วย ไอ้ตรงมงกุฎนี่ไอ้ของประดับมงกุฎนี่ไม่รู้หามาได้ยังไง ฝีมือต้องเก่ง มั้งฮะถึงจะได้นะโอเคฮะ ในวันนี้ก็คงมีเท่านี้กับเจ้าไรลานี่กับไรโน่นะฮะถ้าเรียกชื่อผิดก็ต้องขออภัยนะ นะถ้าเรียกชื่อรถหรือว่าตัวละคร อะไรไปแบบผิดๆก็ขออภัยนะฮะ แล้วไว้เจอกันใหม่นะชาว Beach Buggy Racing หน้าใหม่ แล้วก็ที่ไม่ใช่เล่นเกมนี้แล้วก็มาดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ บ๊ายบายครับ